สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาไปไหว้สมเด็จพ่อรห้านะคะ ตั้งอยู่ที่หน้าศาลจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้เราจะใช้เส้นทางคู่ขนานสายเจ็ดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไฟแดงแยกหนองยายบู่นะคะ จากตรงนี้ไปใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาที เริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านไฟแดงหนองยายบู่มาแล้วนะคะ กำลังจะข้ามสะพานเขาเขียวนะคะ สวนสัตว์เขาเขียวนะคะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ถัดมาก็จะเป็นสะพานข้ามไปอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ ระหว่างสวนเสือกับอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมาถึงสะพานข้ามไปบางแสนนะคะ เขาเรียกว่าถนนข้าวหลามนั่นเอง ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าหาดบางแสนได้เลยค่ะ เส้นทางสะดวกสบายนะคะ แต่เราไม่ได้แวะค่ะ เราจะไปชลบุรี ตรงไปอีกนิดนึง ถึงป้ายนะคะ จะมีป้ายบอกว่าตรงไปชลบุรี และเราก็เลี้ยวซ้ายมาแล้วนะคะ ตรงไปอีกนิดนึง เราจะไปเข้าแยกบ้านสวนนะคะ แล้วเราก็จะไปข้ามสะพาน อ่า แล้วไปกับรถที่หน้าโรงเรียนชนชัยนะคะ ถึงแล้วนะคะ วันนี้เราเข้าด้านหลัง เพราะว่าจอดรถด้านหลังนะคะ ลานพระบรมรูปสมเด็จพ่อรห้า ถ้ามีโอกาสหรือมีเวลาว่างก็จะมาสักการะสมเด็จพ่อรห้านะคะ เพราะว่าเวลาเราไม่สบายใจนะคะ เราก็จะมาขอพรท่านนะคะ แล้วก็เราก็จะดีขึ้น มีความรู้สึกสบายใจค่ะ กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้ที่ร้านฝั่งตรงข้ามถนนนะคะ ข้ามถนนไปชุดละ สามสิบบาทค่ะ ข้ามมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสักการะนะคะ เราก็ไหว้สักการะเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ